เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตก้องกังวานไปทั่วขอบฟ้า ขณะที่สองนักล่าทะยานพุ่งผ่านเมฆด้วยความเร็วสูง แสงสะท้อนบนปีกโลหะทำให้หัวใจของคนรักการบินเต้นแรงขึ้นทันที หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในพลังความเร็วและเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ยินดีต้อนรับสู่ Auto Pulse พอเท่าที่พาคุณไปรู้จักกับเครื่องจักรแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณลงลึกไปยังสองสุดยอดเครื่องบินรบ multirole ที่กำหนดนิยามความเหนือชั้นของท้องฟ้าในปี 2025 ตำนานจากอเมริกา F-16 Fighting Falcon และนวัตกรรมชาญฉลาดจากสวีเดน JAS 39 Gripen ทั้งสองไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบิน แต่คือผลงานวิศวกรรมที่รวมชั่วอายุขององค์การพัฒนา นวัตกรรมและบทพิสูจน์จากสนามรบเข้าไว้ด้วยกัน คำถามคือ ระหว่าง Falcon กับ Gripen ใครจะเป็นผู้ครอบครองน่านฟ้าในยุคสมัยใหม่มากที่สุด ตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1970 F-16 ได้กลายเป็นรากฐานของอำนาจทางอากาศตะวันตก เป็นสัญลักษณ์ของความคล่องตัวความไว้ใจได้ และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายที่เหนือชั้น ในปี 2025 รุ่นบล็อกเศษ70ส่วน72 ได้รับการยกระดับสู่ยุคดิจิทัลด้วยเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ขยายระยะตรวจจับสูงขึ้น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และ computer mission ที่ประมวลผลข้อมูลมหาศาลแบบเรียลไทม์ ตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อยืดอายุการใช้งาน ทำให้ F-16 ยังคงเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าและใช้งานได้ยาวนาน ขณะเดียวกัน Saab JAS 39 Gripen E ยืนหยัดเป็นคำตอบของสวีเดนสำหรับสงครามยุคใหม่ เครื่องบินที่กระทัดรัดฉลาดและปรับตัวได้สูงถูกออกแบบมาให้ทันโลกแห่งข้อมูล การเชื่อมต่อและปฏิบัติการแบบกระจายมันไม่ได้พึ่งพาพละกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เลือกที่จะชนะด้วยการออกแบบที่ชาญฉลาด ลิงก์ข้อมูลความเร็วสูงและพลังของระบบ AI มาพูดถึงด้านราคากันบ้าง F-16 Block 70 มีราคาประมาณ 70 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องขึ้นอยู่กับชุดอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ส่วน Gripen E อยู่ราว 60 ล้านเหรียญสหรัฐถูกกว่าราว 15%แต่ความต่างที่สำคัญอยู่ที่ค่าใช้จ่ายการปฏิบัติการในระยะยาว Gripen มีค่าบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำกว่า F-16 เกือบครึ่งหนึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการสมรรถนะระดับสูงโดยไม่ต้องแบกรับงบประมาณสัดส่วนใหญ่ นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดเลือก Gripen เป็นหัวใจของกองทัพอากาศของตน ในส่วนของเครื่องยนต์ F-16 สามารถติดตั้งได้ทั้ง Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ซึ่งให้แรงขับสูงสุดประมาณ 29,000 ปอนด์ทำให้เครื่องขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียงได้อย่างง่ายดาย ความเร็วสูงสุดทะลุแมค 2 หรือกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงออกแบบมาให้ปฏิบัติการได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาสูงหรือทะเลทรายร้อนจัด ขณะที่ Gripen E ใช้เครื่องยนต์ GEF 414 GE 39E ให้แรงขับราว 22,000 ปอนด์แม้ตัวเลขดูน้อยกว่าแต่โครงสร้างคอมโพสิตที่เบา และการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ลื่นไหลทำให้ Gripen มีความคล่องตัวสูงสามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นไม่เกิน 800 เมตร ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานจากลานบินชั่วคราว หรือสนามบินในพื้นที่ห่างไกล นี่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เรื่องสมรรถนะ F-16 มีระยะปฏิบัติการมากกว่า 2,600 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่จรวด AIM-9 Sidewinder ไปจนถึงระเบิดนำวิถี JDAM ที่ใช้ในการโจมตีภาคพื้นดินในขณะที่กริเปนแม้จะมีระยะปฏิบัติการสั้นกว่าเล็กน้อย แต่สามารถพกพาอาวุธยุคใหม่จากยุโรปเช่นเมตอร์และ IRIST ซึ่งให้ช่วงยิงไกลและความแม่นยำที่สูงในสถานการณ์ต่อสู้อากาศต่ออากาศ นอกจากนี้ชุดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของกริเปนถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับ AI ในการรบกวนเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามปล่อยสัญญาณผิดพลาด และจัดการข้อมูลเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ด้านความประหยัดเชื้อเพลิงกริเปนนำโด่งด้วยการใช้พลังงานที่ฉลาดกว่า ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะและการออกแบบที่ลดแรงต้านอากาศช่วยให้มันใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่า F-16 ประมาณ 30% ต่อการปฏิบัติภารกิจหนึ่งครั้ง ผลคือค่าใช้จ่ายการปฏิบัติการลดลงและความสามารถคงอยู่ต่อเนื่องในภารกิจระยะยาว ส่วน F-16 รุ่นใหม่ก็ได้การปรับปรุงระบบเผาไหม้และมีตัวเลือกถังเชื้อเพลิงแบบ conformal ที่เพิ่มระยะบินโดยไม่ต้องเติมอากาศกลางอากาศบ่อยครั้ง ทำให้ทั้งสองรุ่นมีความสามารถในการลาดตระเวนและปฏิบัติการได้นานขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ห้องนักบินของทั้งสองลำสะท้อนยุคดิจิทัลอย่างชัดเจน F-16 Block 70 มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสสีขนาดใหญ่ ชุดอุปกรณ์อาวุธและระบบนำทางที่รวมศูนย์ HUD และ HMD ทำให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายด้วยการมองเพียงครั้งเดียว องค์ประกอบการออกแบบเน้นการใช้งานในสภาวะแรง G สูงโดยให้ข้อมูลที่สำคัญทันทีส่วนกริเปน E นำแนวคิด Smart Cockpit มาสู่ความเป็นจริง AI คอยวิเคราะห์สถานการณ์จัดลำดับภัยคุกคาม และแนะนำการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ลดภาระการบริหารจัดการระบบของนักบินอย่างมาก ส่งผลให้นักบินสามารถมุ่งเน้นยุทธวิธีและการเตรียมตัวมากกว่าเทคนิคการบริหารระบบ ความปลอดภัยและการอยู่รอดในสนามรบเป็นหัวใจขององค์การออกแบบทั้งคู่ F-16 ติดตั้งระบบเตือนภัยการโจมตีด้วยขีปนาวุธ ระบบหลบหลีกการชนและระบบปล่อยสัญญาณรบกวนเช่น flare และ chaff เพื่อหลอกล่อจรวดนำเป้าส่วนกริปเป็นเพิ่มชั้นของความฉลาดด้วยระบบตรวจสอบสุขภาพเครื่องยนต์อัตโนมัติหลังภารกิจทุกครั้ง และสามารถเติมอาวุธเติมเชื้อเพลิง และส่งเครื่องบินใหม่ได้ภายในเวลาไม่กี่นาที โดยทีมช่างเล็กๆ นี่คือแนวคิดขององค์การรบแบบกระจายตัวที่เน้นความพร้อมและความยืดหยุ่นสูง นักบินที่เคยบินทั้งสองลำมักบรรยายความรู้สึกต่างกัน F-16 ให้ความรู้สึกดิบเผ็ดร้อนและทรงพลัง ตอบสนองต่อคำสั่งด้วยแรงที่ดิบและทันที ในขณะที่กริปเป็นให้ความรู้สึกฉลาดและคล่องตัวเหมือนมีเพื่อนร่วมรบที่คอยคิดไปพร้อมๆ กับคุณสะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบสองแบบ อเมริกันเน้นพลังในการฉายอำนาจ ส่วนสวีเดนเน้นการออกแบบที่ยืดหยุ่นและเทคโนโลยีที่ทำงานเป็นทีมกับมนุษย์ ทั้งสองแนวทางล้วนมีเหตุผลและสถานที่ของตนในโลกยุทธศาสตร์สมัยใหม่ ในสนามรบจริง F-16 ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในหลายสมรภูมิตั้งแต่ยุคสงครามอ่าว ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่อัปเกรดได้และพร้อมรบ ขณะที่กริปเป็นแม้จะมีประวัติการรบโดยตรงน้อยกว่า แต่กลับโดดเด่นในการฝึกร่วมและการทดสอบ NATO ด้วยการแสดงศักยภาพในเวทีสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการปฏิบัติการร่วมหลายภาคส่วน ในปี 2025 ประเทศต่างๆ ยังคงใช้ทั้งสองเครื่องนี้ บางประเทศเลือก F-16 เพื่อพลังและชื่อเสียงในขณะที่หลายชาติเลือกกริปเป็นด้วยเหตุผลด้านต้นทุนความเรียบง่ายในการบำรุงรักษาและความสามารถด้านซอฟต์แวร์ที่อัปเดตได้อย่างต่อเนื่อง ฉากสุดท้ายเผยให้เห็นสองลำบินเคียงคู่กันสู่แสงพระอาทิตย์ยามเย็น เสียงเครื่องยนต์ผสานเป็นท่วงทำนองขณะผู้บรรยายกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า บนฟากฟ้าไม่เคยมีคำว่าเก่ามีแต่ผู้ที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดเท่านั้นที่จะรอด F-16 และกริปเป็นคือบทพิสูจน์ว่าอนาคตของการบินเป็นเรื่องของวิวัฒนาการ เสียงดนตรีธีมของ Auto Pulse ค่อยๆ ดังขึ้นพร้อมโลโก้ของช่องปิดท้ายด้วยคำเชิญชวนอย่างอบอุ่นแต่มั่นใจว่า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีการบินจากทั่วโลก ถ้าคุณต้องการผมมาจากขยายสคริปต์ต่อเป็นเวอร์ชั่นยาว 10,000 คำเพิ่มเติม ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคในแต่ละส่วน เช่นระบบเรดาร์การปฏิบัติการจริงอาวุธแต่ละประเภทข้อมูลผู้ใช้งานจริงและวิสัยทัศน์สู่ปี 2030 โดยยังคงสไตล์ภาพยนตร์และย่อหน้าเดียวต่อเนื้อหาแบบที่คุณต้องการ ผมมาจะเริ่มเขียนต่อเลยหรือให้ปรับโทน เนื้อหาอะไรเพิ่มเติมก่อน